สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับทุกๆต้นเดือนตามกำหนดนัดหมายกัน นำความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดและมาวิเคราะห์เรื่องของดวงชะตากันแต่ละเดือน เรารู้ปีรู้เดือนรู้วันนำเวลาที่ก่อเกิด หรือช่วยเหลือเกื้อกูลทำร้ายกันมาว่ากันนะครับเรามาเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมนี้ ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาเป็นต้นไป เปลี่ยนเดือนเลยครับเป็นซิงจียิก ก็คือเรากำลังก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนต้นฤดูร้อน ของศาสตร์ของจีน จี โง่บีนั่นคือไปฤดูร้อนครับแล้วในฤดูร้อนอะไรจะเกิดขึ้นท่านั้นในเดือนนี้เป็นเดือนงู คนเกิดปีหมูจะวุ่นวายหน่อยเพราะงูกับหมูนั้นไม่ถูกกัน แต่คนที่จะได้รับเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั้นเป็นคนเกิดปีงูและปีลิง เราพูดถึงภาพรวมนะครับแต่ว่าในเดือนนี้ซาสัวอยู่ทางทิศตะวันออก ทุบขุดเจาะในเดือนนี้ต้องระวังทิศตะวันออกเรื่องดีๆไม่มาแต่เรื่องร้ายนั้นมันมาเร็วมากครับแล้วศาสตร์ตรงนี้ครับจะตรงกับศาสตร์อะไรครับลิบแฮกับเสี่ยวมั่ว ฉะนั้นเมื่อตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปดาว 5 เข้ามาสู่ตรงกลางครับ อึดอัดขัดเคืองเดือนนี้จะมีเรื่องวุ่นวายยิ่งดาว 5 เข้ามากลางใจกลางบ้านนะครับ ต้องพูดคุยกันครับ มีอะไรมาพูดคุยเหตุการณ์ของโลกมันเกิดขึ้นทั้งโลกไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวเราคนเดียวครับเขาเป็นกันทั้งหมดอดทนเป็นกฎเกณฑ์ใครที่เรียนดวงจีนรู้ใช่ไหมครับว่าฐานเดือนนั้นเป็นกำลังที่สุด เรามาเกิดในเดือนไหนท่านมาเกิดอยู่ในเดือนบ้านเมืองที่ร้อน ท่านต้องอยู่กับความร้อนให้ได้ ไม่ใช่ท่านมาจากอเมริกาแล้วมาอยู่เมืองไทยเอาอเมริกามาใช้กับเมืองไทยมันไม่ได้ กฎหมายใครกฎหมายมัน ชะตาก็เหมือนกัน เกิดอยู่ในฤดูร้อน ธาตุทองนั้นเดือดร้อน ธาตุไฟนั้นได้รับการเกื้อหนุนจากไฟมันมีโอกาสมากกว่าฉะนั้นผมมาเริ่มต้น ของ 12 นักษัตรจากนี้ไปใน1 เดือน ตามหลักวิชาการ ว่าซิงจีนั้นจะทำปฏิกิริยาอะไรกับจื้อทิ่วเอียงเบ้าซิงจีโง่บีซิงอิ่วสุขไห เรามาเริ่มต้นของคนเกิดปีหนูก่อนครับ คนเกิดปีหนูจอเพียงอิงเจอเจี้ยชัย เพียงอิงนั้นคือโชคลาภ ความคิดความอ่านแบบพิสดารเจี้ยใช้นั้นคือเงินทองที่มันจะเป็นของเราสองอันนี้มาเจอกันแสดงว่าคนเกิดปีหนู ในเดือนนี้จะมีคนออกมาช่วย สนับสนุนเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำจุน ทำให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นนะแล้วก็การวางแผนใหม่ๆเพียงอิงการวางแผนใหม่ๆจะสำเร็จ แต่เมื่อคุณมีความฮึกเหิมแผนเยอะ ผู้หญิงชีวิตคู่จะไม่ค่อยราบรื่น แล้วจำไว้เลย เพียงอิงเจอเจี้ยใช้ ทำคุณคนไม่ขึ้น นี่หนูในเดือนนี้ครับ ต่อครับ มาคนเกิดปีฉลูหรือปีวัว เจียซิงเจอเจียอิง เจียซิงคือมีความสบายใจเกิดขึ้น เจียอิงคือความคิดความอ่านที่มาจากบรรพชนเรียนตามหลักสูตรเมื่อสองอย่างเจอกันธุรกิจก็ราบรื่น ค้าขายก็มีความสำเร็จแม่ก็มาช่วยแสดงว่ามีคนมาอุปถัมภ์มีโชคลาภ มีความสำเร็จสมหวังดั่งใจนึกและ มีคำชมเชยนะ หุ้นส่วนก็ดีเห็นไหมครับมันเป็นดาวดีทั้งสองตัวเจียอิงกับเจียซิงเป็นดาวดีคู่มันมีโอกาสดีเกิดขึ้น แล้วมา คนเกิดปีเสือครับ คนเกิดปีเสือเจียกัวเจอเจียซิง เจียกัวคือว่าตำแหน่งหน้าที่ กินรับราชการเจียซิงคือความเป็นมงคล ความโชคดีและความสุขสองอันมาประกบรวมกันคนเกิดปีเสือถึงมีโอกาสมีโชคลาภมีชื่อเสียง มีกิจการการงานที่ดีเกิดขึ้น รับราชการจะมีเงินทองเพิ่มพูน มีเงินเดือนขึ้น แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งผู้ชายมีโอกาสมีคู่ผู้หญิงมีโอกาสมีลูก นะ มาต่อครับคนเกิดปีกระต่าย ชิกสัวเจอเสียกัวนี่ดาวไม่ดีละฉะนั้นคนเกิดปีกระต่ายในเดือนนี้ การติดต่อ พบปะกับใครให้ระวังเขามาหลอกเหมือนรับของโจรและคุณถูกจับชิกสัวนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้อุบัติเหตุไม่ตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ผู้หญิงอกหักครับ ชิกสัวเนี้ยไม่ใช่เสียกัวผู้หญิงอกหัก ความรักของผู้หญิงมีการเปลี่ยนแปลงไป และส่วนผู้ชายล่ะครับความรักครับ ความรักนั้นมีการโต้เถียงพูดคุยกันไม่ค่อยลงตัวนั่นคือกระต่ายครับเรามาต่อครับมามังกรตัวซิงเจออะไรครับเจอเซียกัวกับเพียงอิง ที่ผมอ่านอย่างนี้ผมอยากให้นักศึกษารุ่นใหม่ๆที่เรียนรู้แล้วพยากรณ์ไม่เป็นนำจับซิงนั้นมาขยายความแล้วเจอกัน เหมือนพบ เจอธาตุธาตุเจอดาว แล้วเราจะอ่านเป็นคำพยากรณ์ได้ค่อนข้างแม่นยำเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมังกร จะมีโอกาสเสียทรัพย์ แตกแยก แตกแยกก็หมายความว่า อะไรที่ทำกันอยู่กับหุ้นส่วนนะมีโอกาสเลิกกันไปครับ ไม่สามัคคี ความรักพลิก ความรักจากที่อย่างนี้คุณจะถือว่ามั่นคงนะมันจะพลิกผันเลยนะครับเสียกัวเจอเพียงอิง คนอื่นทำให้ยุ่งยาก นะเสียกัวนั่นก็คือเรื่องของคนอื่นนะทำให้ยุ่งยาก เอกสารสัญญาที่ตกลงกันแล้วมีโอกาสยกเลิกแปลว่าติดต่อ เป็นนายหน้าไม่ประสบกับความสำเร็จให้ระวังใจเย็นๆไว้อีกสักเดือนหนึ่งนั่นคือมังกรนะครับเรามาต่อครับ งู จัวคนเกิดปีมะเสงงูเจี้ยใช้เจอปีเกียง เจี้ยใช้นั้นเป็นตัวดี เป็นความรักที่มั่นคงเงินทองที่แน่นอนปีเกียงคือคนเข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดีฉะนั้น ให้ดูว่ามีคนมาช่วยมาก ปีเกียงครับเงินทองเข้า แต่ห้ามไปรับประกันคนอื่นห้ามปล่อยเงินกู้จะเสียหาย ใช้จ่ายมากกว่าปกติ เพศตรงข้ามสร้างปัญหานะครับ ให้ระวังไว้อย่างนี้ นั่นคือคนเกิดปีงูนะครับ ผมมาต่อคนเกิดปีม้า เพียงใช้เจอเกียบใช้แล้วเป็นถ่อหวยซะด้วยครับ เดือนนี้คนเกิดปีม้ามีดาวเสน่ห์เข้ามามีถ่อหวยเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น คนเกิดปีม้าเดือนนี้ทำทุกอย่าง ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง ผู้หญิงจะถูกผู้ชายหลอก ผู้ชายจะถูกผู้หญิงหลอก สุขภาพจะไม่ดีการเจ็บป่วยจะเกิดขึ้น คนอื่นจะทำเรื่องเสียหายหายมาเกิดขึ้น เรื่องของทอหวยจะมีเรื่องชู้สาว ให้คุณต้องมาแก้ไข ดาราที่เกิดปีม้าจะมีโอกาสถูกแฉ เรื่องที่เกี่ยวกับความรักที่แอบปกปิดซ่อนเร้นอยู่ นั่นคือม้าครับ เรามาดูต่อครับแพะ ตัวบีเจียซิงเจอเจียอิงดาวดีอีกแล้วครับ เจียซิงเจอเจียอิงทำให้ธุรกิจทุกอย่างนั้นราบรื่น มีโชคอู่กุ้ยนัง ผู้สนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือความสมหวังเกิดขึ้นผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์คนที่แอบช่วยหลู่เปิดเผยตัวขึ้นมาให้เห็นผู้ใหญ่ใจดีมีคำชื่นชม ให้คุณเริ่มหุ้นส่วนมีเพื่อนเข้ามาร่วมหุ้นในเดือนนี้ จะพบกับความสำเร็จนั่นคือแพะ เรามาต่อครับลิงครับ ตัวเนี่ยตัวซิงลิงปีเกียงเจอชิกสัวแล้วฮะมีหวยเต็กเกิดขึ้นด้วยหวยเต็กนั่นคือดาวที่ประทานความสำเร็จมีโอกาสถูกหวยสำหรับคนเกิดปีลิงในเดือนนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงครับ มีเรื่องวุ่นวาย ตัวฮะหวยเต็กนั้นเป็นเรื่องดีๆแต่ความวุ่นวายเกิดจากเรื่องของการพูดคุยไม่ถูกชะตากัน ปีเกียงกับชิกสัวตัวชิกสัวนั้นวุ่นวายนะครับวุ่นวายทำให้มีเรื่องวุ่นวายมีปากเสียงมีเคราะห์ ถูกหลอกต้มตุ๋นเสียทรัพย์เรื่องเล็กดีนิดๆเนี่ยที่คุณไม่คลี่คลายตั้งแต่เดือนก่อนเนี่ยเดือนนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ต้องระวังมากที่สุดแต่สุดท้ายคุณฟ้าจะประทานพร อย่าลืมขอพรจากฟากฟ้าบ้าง นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือบ้างลิงจะได้ปลอดภัยขึ้นทั้งๆที่เป็นฮะแต่มีตัว ชิกสัวเข้ามามันก็จะวุ่นวายเรามาต่อสำหรับคนเกิดปีไก่ครับคนเกิดปีไก่เจออะไรเก็บใช้กับเจี๊ยกัวมีซาฮะมีเทียงเต็กด้วยเทียงเต็กแปลว่าฟ้าประทานโอกาสให้เกิดขึ้น เกิดขึ้นยังไงในอันดับที่ ถ้าคุณใช้ความอดทน มันมีบางอย่างที่เข้ามากระตุ้นมาอะไรมากมายคุณอย่าไปเผลอเลอไปตามใจคนง่ายๆในเรื่องนี้ครับหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนขี้บ่น มันทำไม่ได้ก็เลยบ่นบ่นจน ผัวเมียรำคาญเลยครับคนในบ้านรอบข้างนะรำคาญไก่ขี้บ่น ต้อง ตามกระแส แล้วค่อยย้อนทวนกลับยอมเขาไปก่อน แล้วค่อยๆพลิกนำความคิดตัวเองมาใส่นิดหน่อยพอจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สุขภาพไม่ค่อยดี อย่าทำงานหนักมาก ออกกำลังกายต้องเบาๆนิดหนึ่งจะปลอดภัยฉะนั้นในเดือนนี้คุณมีโอกาสโชคดีแต่สุขภาพไม่แข็งแรง เรามาถึงคนเกิดปีหมาครับ เสียกัวมาเจอเพียงอิงเสียกัวเจอเพียงอิงทำให้เสียทรัพย์ครับเสียทรัพย์ ความไม่สามัคคีเกิดขึ้นหุ้นส่วนมีการแตกแยกความรักพลิกผู้หญิงมักจะเกิดเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับความรักเอกสารสัญญาไม่ปกติ มีการซ่อนเงื่อนเอาไว้ข้างในต้องระวังให้ดีสำหรับคนเกิดปีหมานะฮะ เพียงอิงนั้นคือ เงินล่วงหน้าเช็คเด้งครับจำไว้นะครับเพียงอิงกับเจี๊ยอิงต่างกันเพียงอิงนั้นคือสิ่งล่วงหน้าคือความคิดเช็คนั้นคือเขียนมาล่วงหน้าแต่ถึงเวลาไม่ได้สตังค์เช็คเด้ง หมาต้องระวังตรงนี้ครับ สุดท้ายมาถึงคนเกิดปีหมูครับคนเกิดปีหมูเจี้ยอิงบวกเพียงใช้ทั้งชงทั้งแบ้ แบ้คือการเดินทางให้ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับสัตว์ร้ายหรือของมีคมเลี้ยงหมาระวังหมากลายเป็นหมาบ้าและมากัดคุณให้ระวังตะขาบตะเข็บ มากัดนะ งูนั้นแปลว่าตะขาบด้วยครับสัตว์ที่เป็นมีพิษมาชงในเดือนนี้ให้ระวังส่วนเจี้ยอิงกับเพียงใช้มาเกิดขึ้น มีคนนับหน้าถือตา มีคนมารักมีคนมาพอใจ เพราะฉะนั้น สังคมจะโดดเด่นราบรื่นทำธุรกิจมีกำไร หรือให้ระวัง ดวงตัวคุณเองจะมีสองอย่างเกิดขึ้น ไม่แม่ป่วยก็ตัวคุณเองไม่สบายในเดือนนี้เพราะเป็นเดือนชง นี่คือ12นักษัตรที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม อย่างไรก็ตามโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่วิถีชีวิต 75% ผมมอบให้คุณเป็นคนตัดสิน จะดีจะร้าย อยู่ที่ตัวเรา อะไรไม่ดีระวังเอาไว้ อะไรที่ดีเดินหน้าทำให้มันสำเร็จ และคุณจะเป็นคนที่มีความสุขและเป็นคนที่มีประโยชน์มากที่สุด มีอะไรช่วยเหลือกันเพราะเราเกิดมา เป็นคนไทยด้วยกัน เรืออย่าให้ล่ม เคารพกฎกติกาด้วยกันชีวิตจะมีความสุข โชคดีพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ